มาแล้วครับโอกาสทองของนูนเยสประตูโล่งๆยิงยังไงก็เข้าเออพี่แกหยุดคิดทำไมครับกำลังคำนวณสูตรฟิสิกส์เหรอยิงๆิงเตตพี่สัดเต็มข้อตูมชนเสาโอ้ยเสาแทบหักบอลเด้งกลับมาอัดหน้าตัวเองเฉยแล้วเด้งไปชนคานอีกนี่มันคอมโบอะไรเนี่ย ยังไม่จบครับบอลเด้งเป็นพินบอลเลยครับโดนกรรมการโอ้ยเด้งออกไปชนคนขายฮอทดอกใส่กรอกกระจายวินาสันตรโรในสนามวิ่งหนีตายกันหมดแล้วลบเร็วบอลผีสิงนูนเยสยืนงงอเอ๊ะบอลกูไปไหนเดี๋ยวนะบอลมันเด้งกลับเข้ามากลิ้งหลุนๆจะเข้าประตูไหม <laughs> นูนเยสวิ่งไปซ้ำสะดุดขาตัวเองล้มเอาตูดกระแทกบอลเข้าประตูใบโก ่าดีใจสไลด์เข่าคู่จุป,ปากบอกให้เงียบทำเหมือนตั้งใจยิงแบบนั้นแต่แรกเ <c oughs> ชื่อเขาเลยสัมภาษณ์หลังเกมพี่แกบอกทุกอย่างคือการคำนวณครับครับพี่เทพเจ้าแห่งความโกลาขนตัวจริงกลุ่มวิเคราะห์บอลที่จะเปลี่ยนทุกความเสี่ยงเป็นตัวเลขที่ควบคุมได้ให้ AI ประมวลผลความน่าจะเป็นยกระดับการเชียร์บอลของคุณที่แอดเ8 9 step BS ลงท้าย